รถอีโคคาร์สูตรประหยัดน้ำมันผ่อนเพียง หกพัน บาทเท่านั้นนะคะ สวัสดีค่ะ หนูชื่อเซลโยนะคะ เรามาอยู่ในช่องชาวเปรูพาดูรถเลยนะคะ วันนี้น้องโยมีรถสวยๆมาแนะนำนะคะ เป็นเจ้า Toyata Yaris นะคะ ตัวนี้เป็นตัวท็อปสุด แถมเป็นปี สองพันสิบห้า นะคะ มาดูข้างหน้ากันเลยนะคะ ข้างหน้าตัวนี้นะคะ เป็นเจ้าไฟโปรเจคเตอร์นะคะ ตัวนี้เขาแถมไฟตัดหมอกมาด้วยนะคะ เพราะว่าตัวนี้เป็นตัวท็อปสุดนะคะ ถ้าเป็นตัว Low ตัวนี้จะไม่มีไฟตัดหมอกมาให้นะคะ อ่ามาดูรอบข้างกันเลยนะคะ รอบข้างเป็นไฟเลี้ยวนะคะ ไฟเลี้ยวเขาแถมมาให้ตรงปลายกระจกนะคะ ถ้าเป็นตัว Low เขาจะไม่มีให้นะคะ ถ้าเป็นตัว Low มันจะอยู่ที่ตรงแก้มนะคะอ่ามาดูตัวนี้นะคะว่าตัวนี้เขามีการชนหนักพลิกคว่ำมาไหมอ่ามาดูตรงเม็ดอาร์คเลยนะคะว่าเขาจะเรียงตัวสวยสักแค่ไหน อ่าเห็นไหมเม็ดอาร์คเรียงตัวสวยมามากๆเลยนะคะ ไม่มีการพลิกคว่ำใดๆเลยนะคะ เรามาดูข้างหลังกันเลยนะคะหูข้างหลังกว้างมากเลยนะคะ ทุกคนมาดูได้เลยว่าอ่าตัวนี้นะคะเขาสามารถเก็บสัมภาระได้มากมายเลยนะคะ หรือว่าถ้าใครยังแบบเก็บสัมภาระไม่พอ ตัวนี้เขาสามารถพับเบาะหลังให้ได้นะอ่าเห็นไหมพับเบาะหลังให้ได้เลยเนี่ย สามารถแบบใส่ของได้อย่างแบบ จุกๆเลยค่ะทุกคนอ่าเห็นไหมมันกว้างมากๆเลยนะคะ ตอบโจทย์กับสำหรับคนที่แบบว่าไปอ่าช้อปปิ้งหรือว่าใส่ของเยอะๆเนาะอ่าเรามาดูตัวภายในรถกันนะคะว่าเขามีออปชั่นอะไรให้เราบ้างตัวนี้นะคะเขาผ่อนเพียงแค่ หกพัน กว่าบาทตลอดอายุสัญญาด้วยนะ มาดูภายในกันเลยนะคะว่าเขาให้ออปชั่นอะไรบ้าง อ่าเรามาดูภายในห้องผู้โดยสารกันนะคะว่าเขาให้ออปชั่นอะไรกันบ้างอ่าตัวนี้นะคะเป็นกุญแจ keyless นะคะ สามารถกดปุ่ม push start นะคะได้นะอ่ะ เห็นไหมมีปุ่ม push start ให้ด้วยนะคะ สะดวกสบายมากๆเลย แอร์นะคะเป็นแอร์ออโต้นะคะ เกียร์เป็นเกียร์ออโต้ด้วยนะ แถมยังเป็นเบาะผ้าระบายความร้อนได้อย่างดีเลยนะคะ เครื่องเสียงมาจากโรงงานเดิมๆเลยนะคะ มาดูตรงภายในห้องเครื่องนะคะว่าตัวห้องเครื่องตัวนี้มีการพลิกคว่ำมีการชนหนักใดๆมาไหมอ่ะตัวนี้นะคะบอกเลยว่าไม่มีการพลิกคว่ำใดๆ ไม่มีการชนหนักใดๆเลยนะคะ ดูจากตัวน็อตเลยนะคะ ไม่มีการลอกหรือว่าไม่มีการขันใดๆเลยนะคะ ตัวคานหน้านะคะก็ยังเดิมๆอยู่นะคะ ตัวนี้เป็นตัวสุดประหยัดน้ำมันเลยนะคะ เป็นเครื่องพันสองนะคะ ตัวนี้วิ่งได้ หนึ่ง ลิตรต่อ ยี่สิบสาม โลเลยนะคะ คันนี้ขายเพียงแค่ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนเพียงแค่ หกพัน กว่าบาทตลอดอายุสัญญานะคะ ใครอยากได้เจ้ายาริสคันนี้ไปครอบครองนะคะ ติดต่อเซลโยโดยตรงได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก สี่ ห้า สี่ สอง หก สอง สี่ สาม หรือว่าฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กับช่องชาวเปรูพาดูรถด้วยนะคะสำหรับวันนี้น้องโยขอลาไปก่อนค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
สามารถเข้าไปที่ Facebook Fanpage นะคะ รถมือสองระยองปลวกแดงอัมโฮมคาร์มีรถสวยๆเข้าใหม่ทุกวันเลยนะคะ เข้ามาเลือกชมกันก่อนได้จ้า